วันมาฆบูชาปีนี้นะคะ ร้านค้าขายสังฆภัณฑ์ย่านเสาชิงช้าก็ค่อนข้างเงียบเหงา ขณะที่ปากคลองตลาดบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคัก มีคนซื้อดอกบัวตลอดทั้งวันค่ะ บรรยากาศร้านขายสังฆภัณฑ์ย่านเสาชิงช้า ถนนบำรุงเมืองกรุงเทพปีนี้ค่อนข้างเงียบเหงา เพราะว่าประชาชนไม่ค่อยออกมาทำบุญกันมากนักพ่อค้าแม่ค้าต่างก็บอกว่าปีนี้อาจจะเนื่องมาจากข่าวด้านลบของพระสงฆ์ทำให้คนไม่อยากเข้าวัด บวกกับการที่เศรษฐกิจยังตกต่ำทำให้บรรยากาศเงียบเหงากว่าทุกปี แม้ว่าราคาเครื่องสังฆทานและไทยทานไม่ได้ปรับขึ้นหรือลดลงแต่อย่างใด ต่างกับบรรยากาศที่ปากคลองตลาดประชาชนทยอยไปซื้อดอกบัวกันตลอดทั้งวันเพื่อนำไปไหว้พระและเวียนเทียน ซึ่งแม่ค้าที่นี่ก็บอกว่าในวันธรรมดาขายดอกบัวได้เพียง 2-3 ตะกร้าเท่านั้น แต่ว่าในช่วงเทศกาลวันพระใหญ่ขายได้ถึง 20-30 ตะกร้า ส่วนราคาก็ขึ้นอยู่กับขนาด ซึ่งมีตั้งแต่ 40 บาทต่อกรัมขึ้นไป และมีราคาถูกกว่าปีที่ผ่านมา แม้ว่าปีนี้คนจะทำบุญน้อยลง แต่ก็ขายได้ตลอด